วีซ่านักเรียนนะคะที่มาดามกำลังจะพูดถึงคือประเภทของตัว D4 นะคะD4 นะคะ D4 เป็นวีซ่านักเรียนถ้าถูกอนุมัตินะคะอย่างน้อยคุณจะต้องจ่ายค่าเทอม2เทอมนะคะ2เทอมนะคะ2เทอมก็คือ6เดือน6เดือนนะคะ2เทอมคือ6เดือนอาจจะมองไม่เห็นนะคะแต่ไม่เป็นไร <laughs> ฟังมาดามแล้วกันทีนี้ค่ะ จ่ายค่าเทอม2เทอมเท่ากับ6เดือนแล้วค่าเทอมอันนี้ของเกาหลีจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ขึ้นนะคะจนกระทั่งถึงหลัก140,000 บาทไทย โดยทั่วไปนะ140,000 150,000 บาทหมื่นบาทอันนี้คือหมื่นบาทนะคะ D4 โอ้โหลายมือมาดามไม่น่าเลยนะD4 คือประเภทของวีซ่านักเรียนผู้ที่จะสมัครได้ต้องจบม.6 ขึ้น D4 คือประเภทของวีซ่านักเรียนนะคะต้องจ่ายค่าเทอมอย่างน้อย2เทอมนะคะและต้องจบม.6 ขึ้นอันนี้คือคุณสมบัตินะคะจบกศน.จบเทียบเท่าสามารถยื่นได้ขอให้จบม.6 ขึ้นนะคะเมื่อจบม.6 ขึ้นแล้วอยากจะมาเรียน3เดือนไม่ได้ประเภทของ D4 นะคะเมื่อถูกอนุมัติแล้วจะได้ V 6เดือนการขออนุญาตตัว D4 นั้นนะคะจะต้องจ่ายค่าเทอมอย่างน้อยคือ2เทอมนะคะ2เทอมแล้วแต่มหาลัยในช่วงไหนเปิดนะคะโดยปกติแล้วทุก3เดือนมันก็จะเป็นการเปิด แต่ละ season ของมหาลัยไปดังนั้นใครที่จะขอตัววีซ่านักเรียนเนี่ยคุณต้องรีบยื่นเรื่องเลย ถ้าเกิดว่า มหาลัยมันเปิดช่วงไหนนะคะเช่นถ้าไม่ทันรอบนี้ก็รอรอบหน้าอันนี้สำหรับวีซ่านักเรียนนะคะแต่คุณต้องรีบติดต่อไปแล้ว เพราะกว่าจะทำเอกสารกว่าจะขออนุมัติจากมหาลัยนะคะกว่ามหาลัยจะตอบเป็นหนังสือมาต่างๆกว่าจะได้ยื่นมันยากนะคะวีซ่านักเรียนเพราะมันหลายขั้นตอน แต่ให้ทุกคนรู้ก่อนว่าคุณสมบัตินะ1คือ จบม.6 ก่อน ต้องจบม.6 นะคะ2คือถ้า statement ไม่ผ่านไม่ต้องยื่นยื่นไปโอกาสผ่านมันยากฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประเภทของ มาดามจะบอกแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะโดยทั่วไปแล้วถ้าถามว่ายื่นได้ไหมในอายุที่เกิน40ก็ยื่นได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีในคนที่จะยื่นตัววีซ่านักเรียนเนี่ยถ้าไม่เกิน40เนี่ยมันจะดีมันจะเหมือนว่าคุณยื่นแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะไปต่อยอดนะคะในเรื่องของการนำภาษาเกาหลีของคุณเนี่ยจะไปต่อยอดเป็นประเภทของ ทำงานนะคะหรือจะไปเปิดเป็นธุรกิจต่างๆแต่ถ้าอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้ามาเรียนแบบเนี้ยสถานทูตอาจจะมองว่าเอ๊ะหรือแค่อยากเข้าเกาหลีเข้าไปแอบทำงานหรือไปเพื่อวัตถุประสงค์อื่นดังนั้นเขาจึงบอกว่าถ้าจะให้ดีนะคะควรที่จะอายุไม่เกิน40ประมาณแบบนั้นอันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ถามว่ายื่นได้ไหมถ้าเกินก็ตอบได้นะคะว่ายื่นได้นะคะทีนี้ค่ะสำหรับคนที่ <laughs> เดี๋ยวมาดามจะตอบคำถามให้ทีหลังนะคะเหมือนรีบรีบจริงๆนะ <laughs> วันนี้มีนัดนวดนะคะมีนัดนวดนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะ statement นะคะน้องเขาถามมาบอกว่า statement เนี่ยมาดามจะบอกว่า คือยอดคงเหลือเนี่ยมันจริงๆแล้วมันถูกกำหนดไว้ที่10,000 ดอลลาร์นะคะ10,000 ดอลลาร์เอาเทียบง่ายๆก็ประมาณ 300,000 บาทขึ้นส่วนใครถ้าบอกว่าแล้ว statement ของหนูมันแค่ 200,000 กว่านะคะยื่นได้ไหมมาดามก็ตอบว่ายื่นได้ฟังนะยื่นได้ยื่นได้ statement คุณจะเท่าไหร่ก็ตามยื่นได้แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณสมบัติที่มันจะผ่าน ในเรื่องของการยื่นวีซ่านักเรียนนะคะที่สถานทูตเป็นคนกำหนดเลยเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดของประเทศไทยนะโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ถือวีซ่านักเช่นใครบางคนอยู่ที่ประเทศอเมริกาเขาไป เรียนหรือไปทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกาค่ะแต่เขายื่นวีซ่านักเรียนเพื่อที่จะไปเรียนภาษาที่เกาหลีนะคะ น้องคนนึงอยู่อเมริกาหรืออยู่แคนาดามาดามจำไม่ได้ถ้าอยู่ต่างประเทศในโซนแบบนั้นน่ะเขาโชว์ statement แค่150,000ไม่ถึง200,000เลยผ่านแต่สำหรับประเทศไทยนั้นท่านกำหนดไว้ประมาณ10,000 ดอลลาร์ก็ประมาณ300,000นะ 3-4 แสนขึ้นยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะยิ่งเยอะยิ่งดีอันนี้ก็คือแล้วแต่คุณเลยแต่ถามว่าถ้ามันไม่ถึงยื่นได้ไหมยื่นได้แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สถานทูตกำหนดดังนั้นถ้ายอมรับความเสี่ยงได้นะคะ ถ้ายอมรับความเสี่ยงได้ก็โอเคค่ะที่จะ ยื่นแต่ถ้ายอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะคะก็ไม่ต้องยื่นเพราะถือว่าคุณสมบัติที่เขากำหนดคือประมาณ 300,000 บาท ขึ้น นะอันนี้คือ10,000 ดอลลาร์นะคะคือ10,000 ดอลลาร์นะคะ ประเภทของรายงานตัวกลับเนี่ยสามารถที่จะยื่นวีซ่านักเรียนได้นะคะเพราะมันก็มีคนผ่านอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถูกจับเนี่ยไม่แนะนำนะคะถูกจับเนี่ยไม่ต้องยื่นเลยเพราะถือว่าโอกาสผ่านมันน้อยมากๆนะสำหรับบุคคลที่ถูกจับ โอเคทีนี้มาว่ากันต่อนะคะเมื่อทุกคนรู้แล้ว ว่าวีซ่ารายงานตัวกลับไม่ติดแบ็คลิสต์อันนี้สามารถที่จะยื่นตัววีซ่านักเรียนได้นะคะตัววีซ่านักเรียนค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 120,000 ถูกจับไม่แนะนำไม่ต้องยื่นนะคะแต่ถ้ารายงานตัวกลับเวอร์วีมีโอกาสอยู่เพราะมันก็มีคนผ่านขอให้ statement ของคุณนะคะถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ได้แต่ถ้าเกิดของใครไม่ถึงถ้ายอมรับความเสี่ยงได้ก็ยื่นนะคะทีนี้ไปกันต่อค่ะ นอนในคำว่า statement นะคะมาดามจะบอกว่า statement ต้องสวยนี่หมายถึงว่ามันต้องขึ้นอยู่กับอาชีพของคุณด้วยนะคะเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลที่ทำงานหรือทำประกอบธุรกิจอย่างเงี้ยถ้าเงินนอนนิ่งๆอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่โอเคนะคะ โดยทั่วไปแล้ว statement เนี่ยมัน fix แต่ถ้าเกิดไม่ถึงยื่นได้นะทีนี้ไหนคำถามไหนนะคะที่มันมาเมื่อกี้ เงินนอนนิ่งๆเดี๋ยวนำตอบคำถามนี้ก่อน statement มันจะดูแบบนี้ค่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ฟังนะในเรื่องของ statement ทุกคนจะได้เคลียร์ คำว่า statement ในการดูตัววีซ่านักเรียนนะคะเช่นถ้าวันนี้คุณเป็น นักเรียนนักศึกษาจบใหม่ แล้วพ่อแม่ของคุณเอา statement ของท่านยื่นนะคะ แล้วท่านเป็นคนที่ทำงานรับราชการนะคะ หรือประกอบธุรกิจส่วนตัว แล้วเขาก็บัญชีนี้เป็นบัญชีเงินฝากของเขา มันนอนนิ่งๆเลย มันเก็บอยู่ในธนาคารแบบนี้สามารถยื่นได้ เพราะเขาถือว่าบัญชีอันนี้เป็นของผู้ปกครองนะคะ แล้วผู้ปกครองก็มีธุรกิจของเขาอยู่ แต่มันเป็นบัญชีเงินเก็บของเขานะคะ แล้วคุณก็เป็นนักศึกษาจบใหม่ คุณไม่มีรายได้ อันนี้คือใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลที่อายุแบบอยู่ในวัยทำงานนะคะ เช่น อายุประมาณ 40 30 นะคะ 30 ปลายๆแต่มันไม่มีที่มาของรายได้ ฟังนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน เวลาที่ท่านวิเคราะห์ในการที่จะอนุมัติผลตัววีซ่านักเรียน ท่านก็จะดูค่ะว่า คนเนี้ย มันอยู่ในวัยทำงานแล้วนะคะ มันมีแต่ยอดเงินเก็บ แล้วเขาทำอาชีพอะไร อาชีพณปัจจุบันเนี่ย มันไม่สอดคล้อง แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานว่า เป็นอาชีพที่แน่ชัดนะคะ มันหาเอกสารประกอบการไม่ได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพที่มันเป็นหลักแหล่งที่มั่นคงของคุณ มันจึงทำให้คนที่มี statement 800,000 บาทเกือบล้านนะคะ อันนี้เป็นลูกเพจที่มาแชร์มาดาม ฟังดีๆนะคะ เป็นลูกเพจที่มาแชร์มาดามว่าเขา statement ถึง 800,000 บาท ยื่นวีซ่านักเรียนไม่ผ่าน มาดามก็เลยถามว่า ด้วยอายุนะคะ ด้วยอาชีพด้วยรายได้ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาว่างงานหรือใด ๆ แบบนี้นะคะ มันจึงเป็นที่มาว่า statement เกือบล้าน ยื่นไม่ผ่าน เขาดูหลายองค์ประกอบนะคะ ดังนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของตัวคุณ เช่น ใครบางคน statement 300,000แต่คุณเป็นพนักงานบริษัท อยู่แล้วนะคะ หรือทำประกอบธุรกิจส่วนตัว แล้วเงินในแต่ละเดือนน่ะมันก็มีหมุนเข้าหมุนออก แล้วเงินอีตัวนอนบัญชีที่มันเหลือเป็นบัญชีที่มันเหลือในแต่ละเดือน แล้วก็มันมีการหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกแบบนี้นะคะ มันคือเกิน 300,000 ขึ้นหรือ 200,000 กว่า 300,000 ขึ้นแล้วมันก็มีเงิน แล้วมันก็เห็นที่มาแล้วว่า คุณประกอบธุรกิจนะคะ คุณทำอาชีพ คุณมีใบประกอบการยื่นแบบนี้มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แม้ นะคะ statement อยู่ประมาณ 270,000 250,000 หรือ 300,000 กว่านิดหน่อย แต่เคสนี้ผ่าน แต่คนที่ statement เกือบล้านไม่ผ่าน เขาจะดูที่อาชีพความมั่นคงของรายได้ของคุณประกอบกันนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเรื่องของ statement มันจะไม่ได้ fix ตายตัว มันดูหลายองค์ประกอบของผู้ปกครองดูอายุดูอาชีพต่างๆ รวมกันนะคะ แต่ให้ทุกคนรู้เลยว่ามัน ดูหลายองค์ประกอบไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะยื่นได้นะคะ การมีเงินอย่างเดียว มีเงินจ่ายค่าเทอม มหาลัยตอบรับ ไม่ใช่ว่าจะผ่านนะคะ มันต้องดูหลายองค์ประกอบ ถ้ารับความเสี่ยงได้ค่อยยื่น แต่ถ้าฟังมาดามพูดทั้งหมดแล้ว โอ้โหกูอยู่ในความเสี่ยงที่แบบน้อยมากที่มันจะผ่านไม่ต้องยื่นนะคะ ทุกอย่างมันเสี่ยงทั้งนั้นในการยื่นวีซ่า ทีนี้ทุกคนรู้แล้วว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยดู statement ดูรายได้ ดูหลายอย่างองค์ประกอบ แล้วเขาดูเรื่องของอะไรอีกนะคะเวอร์วีนะคะเวอร์วีแต่รายงานตัวกลับโอเคยื่นได้ แต่ถ้าเป็นบุคคลที่ถูกจับไม่แนะนำนะวีซ่านักเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่ายื่นไปแล้ว แล้วถ้า วีซ่าไม่ผ่านมหาลัยคืนเงิน คุณจ่ายค่าเทอมไปหลักแสนบาทก็ตามมหาลัยคืนเงินนะคะ คืนแต่อาจจะมีการหักบ้างในค่าธรรมเนียมอะไรเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเขาคืนเงินนะคะ ให้ทุกคนรู้ก่อนว่าวีซ่าเรียนเป็นวีซ่าที่ลงทุนสูงมากนะคะ เป็นหลักแสนกันเลยทีเดียว ไหนจะค่า สมมุติว่าถ้าวีผ่านนะคะ ก็จะมีค่าเครื่องค่าหอพักนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีที่พักบ้านของตัวเอง หรือไม่มีคนมีญาติอยู่ที่เกาหลีต่างๆนะคะวีซ่านักเรียนเป็นอะไรที่ลงทุนสูงมาก ค่าเทอมก็หลักแสนกว่าบาทแล้วนะคะ ค่าเครื่องนะคะ แล้วอะไรอีกอะค่าหอนะคะประมาณนั้นค่ะวีซ่านักเรียนนะคะ step ขั้นตอนนะคะหนึ่งเลย คุณต้องรอค่ะ รอมหาลัยเปิดรับ มันจะมีช่วง summer ช่วง winter นะคะ เป็นเทอมนะคะ ในแต่ละเทอมของมหาลัยเนี่ย มหาลัยภาคเรียนของเกาหลีเนี่ย มันก็จะเปิดเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูต่างๆ มันก็จะเปิดประมาณทุก 3-4 เดือน มันจะเปิดเป็นรอบหนึ่ง คุณก็รอดูเลยค่ะ ว่าเมื่อไหร่ที่มันเปิดนะคะ พอมันเปิดปุ๊บ step ของคุณก็คือว่าต้องเอาเอกสารต่างๆ ประทับตาต่างๆนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไป ยื่น ส่งไปให้สถาบันมหาลัยที่เกาหลีนะคะ ที่เราจะสมัครไปเนี่ย เราจะต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ของแต่ละสถาบันก่อน สมัครผ่านเว็บไซต์ไปแล้วก็ส่งเอกสารไปตามนะคะ แล้วก็รอว่าสถาบันไหนนะคะที่จะรับคุณนะคะ เช่นถ้าเกิดว่ามอเนี้ยรับคุณอนุมัติคุณเป็นให้คุณ รับคุณเข้าเรียนว่าอย่างนั้นเถอะเขาก็จะส่งมาเลยนะคะ ว่าบิลว่าคุณเนี่ยจะต้อง จ่ายเท่าไหร่ในเรื่องของค่าเทอม มันก็จะมีออกมาเลยว่าเป็น rate เงินวอนนะคะ กี่ล้านวอน3ล้าน5แสนวอน4ล้าน2แสนวอนอะไรก็ว่าไป พอวีซ่าผ่านไม่ใช่ พอมหาลัยตอบรับ มันก็จะมี rate ให้คุณจ่าย คุณต้องจ่ายเงินนะคะ ต้องจ่ายก่อน พอจ่ายก่อนปุ๊บนะคะเขาก็จะออกใบเชิญนะคะ มาให้คุณที่ประเทศไทย ไอใบเชิญเนี่ยแหละ ที่คุณจะต้องใช้ยื่นวีซ่า แล้วคุณก็จะต้องทำเอกสารต่างๆนะคะ ในเรื่องของการยื่นวีซ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบ อะไรนะ การจบวุฒิของคุณนะคะ ต้องเอามาแปลและเอามาประทับตาต่างๆนะคะ ใครมีหน้าที่การงานใดๆก็ยื่นไปยื่นเอกสารไปนะคะ แล้วก็จองคิวนะคะ ต้องจองคิวกับสถานทูตถ้าได้คิวถึงยื่นได้ แต่ถ้าไม่ได้คิวก็ยื่นไม่ได้นะคะ ดังนั้น step ขั้นตอนของวีซ่านักเรียนค่าใช้จ่ายสูง เพราะการแปลประทับตาเอกสารทำถึง 2 ครั้งต้องส่งมหาลัยถ้ามหาลัยแอปพูฟนะคะ ส่ง ใบเชิญนะคะ ค่าเทอมต่างๆ กลับมาให้คุณที่ประเทศไทย หลังจากนั้นคุณที่อยู่ที่ประเทศไทย ก็เอาเอกสารของมหาลัยพร้อมกับเอกสารการแปลประทับตาของคุณ ไปจองคิวยื่นวีซ่าเพื่อยื่นขอวีซ่าที่ไปเป็นนักเรียนที่ประเทศเกาหลีนะคะ พอยื่นวีซ่าเกาหลีแล้ว ไม่ใช่ทุกคน ฟังนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะผ่าน มหาลัยตอบรับ จ่ายเงินแล้วถูกปฏิเสธเยอะมาก ฟังดีๆนะ ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินเป็นแสนแล้วเขาจะ approve คุณ คนที่จ่ายเงินแล้วถูกปฏิเสธวีซ่าเยอะมาก มหาลัยเพียงแค่ด่านแรกที่เขาบอกว่าเขาจะรับคุณ คุณมีเงินจ่ายเขาคุณสมบัติได้ของมหาลัย แต่สถานทูตรับเอกสาร แล้วดูว่าเอ๊ะคุณสมบัติของคุณเนี่ยไม่มีอาชีพในประเทศไทยนะคะ ดูแล้วอายุเท่านี้เป็นแบบนี้ยังไม่มีความมั่นคงถ้าไปแล้วมันจะไปโดดวีซ่าที่เกาหลี หรือเขาเห็นว่าสถานะด้าน ครอบครัวต่างๆมันเกรงว่าไปแล้วจะไม่กลับมา เขาก็ใช้เหตุผลที่จะปฏิเสธวีซ่าของคุณดังนั้น ทุกคนต้องรู้ก่อนว่า ทุกวีซ่าที่คุณยื่นไปเสี่ยง แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสมบัติของใครเกณฑ์เยอะเกณฑ์น้อยที่จะมีโอกาสผ่าน ถ้าใครรู้ว่ารับความเสี่ยงได้ก็ยื่น แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่า โอ้ทำไมดูมันยากจังก็ไม่ต้องยื่น ไม่ต้องยื่นค่ะ คุณก็รอให้ ETA เขาเปิดนะคะ ถ้า ETA เปิดรอลงทะเบียนค่อยไป แต่สิ่งที่มาดามเอามาเล่าคือ หลายคนที่อยากที่จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่านักเรียนคุณก็จะได้เข้าใจซะว่ามันไม่ใช่แค่มีเงินนะคะ แล้วก็จะยื่นแล้วมันก็จะถูกอนุมัติมันไม่ใช่ เพราะมันมีคนเยอะมากที่statement เกือบล้านก็ไม่ผ่านนะคะ มหาลัยอนุมัติจ่ายทุกอย่างแล้วสุดท้ายวีไม่ผ่าน คุณจะต้องรู้ถึง2แง่นี้นะคะ แล้วก็เอาไปคิดเอาเองว่าควรจะยื่นหรือควรจะไม่ยื่นนะคะ ใครรับความเสี่ยงได้ก็ยื่น ใครรับความเสี่ยงไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหยื่นไปต้องเสียเงินแน่เลย ไหนจะค่าทำวีซ่าค่าทำเอกสารนะคะ ถ้าเกิดยื่นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาคืนเงินมาเขาก็ต้องถูกหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยมันมีแต่เสียเสียเสีย ถ้าคุณสมบัติไม่โอเค ก็ไม่ต้องยื่นนะคะ ก็รออย่างเดียวเลย รอให้เกาหลีเปิดประเทศนะคะ คนที่ยื่นได้ก็อย่างที่มาดามบอกนะคะในเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องของ statement ในเรื่องของวุฒิการศึกษานะคะม.6 หรือเทียบเท่าขึ้นไปนะคะ ดังนั้นก็ตามนี้เลยนะคะ